วันนี้เราได้ข้อมูลอะไรมาปุ๊บ มาเต็มหัวเราใช่ไหมพอเราไปเลยรู้สึกปีนพอปีนนึงมันรู้สึกว่ามันจะ delete ออกไปมันจะคือ
คือทุกสิ่งทุกอย่าง
ลางอ อกไปซึ่งเราก็ไปรับข้อมูลไม่ในวันข้างหน้าละต้องใช้ความพยายามตัวเองหรือต้องใช้ความเข้าใจในการปีนพอกีฬาปีนหน้าผานี่มันต้องใช้ความ balance หรือในการเทคนิค แบบไล่ๆไล่ๆแบบที่ต้องเพื่อจะให้ตัวเองดันตัวเองขึ้นไปให้ถึงจุดหมายให้ได้ครับ
เหนือดีอย่างนี้เอามาลองหน่อยสิเปิดฟังกันสิไอ้ตอนที่พี่ร้องก็ร้องได้เนื้อหาดีๆเอามายำก็ง่ายเอายาวไปซอยแน่นไว้สดชื่นหัวใจไม่ว่าอยู่ที่ไหนลอยมาลอยมาก็ลอยไปเอาละยังเอาละยังเอาละยังเอาละมา
สวัสดีครับ พบกับ Hippie Freedom หรือพี่หมี เก้นะครับ วันนี้ผมพามาปีนกันที่ฝั่งต้นไทรนะครับ นี่ครับวิวของต้นไทรบีช นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่มากับนักปีนของเราจีโซ่ ข้างล่างนะครับ
ครับแต่ถึง <coughs> ก่อนหน้านี้ปีนี้ทำอะไรมาก่อนก่อนเตี๋ยวไปอยู่หลายเลยไปทำปีนเขา
ก็เป็นเนี่ยครับตัดทุเรียนที่บ้านก็มีสวนเรียนนะครับสวนผลไม้ครับ ก็เลยออกไปทำงานด้วยกัน
อืม
พาตัวเองไปตัดทุเรียนหรือว่าไปเก็บมังคุดได้เป็นเนี่ยครับ ก็เกิดกับการปีนป้ายเหมือนกัน
อ๋อก็คือ
ก็
ตอนเด็กอาชีพเด็กก็คือเริ่มจากปีนต้นทุเรียนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็เป็นต้นไม้ตั้งแต่เด็กแล้วครับ ก็คืออาจจะแบบผูกพันมาตั้งแต่เด็กกัน ก็คือเราเป็นเด็กที่ซนครับชอบปีนป่ายอยู่แล้วครับ มันเป็นสไตล์ที่ว่าเราเคยสัมผัสมันมาแล้วครับ
อืม แล้วถึง ปีนี้ไม่รู้จักกับการปีนผานี่เผื่อ
ผมได้มีโอกาสลงไปที่ไลเล่ครับไลเล่ไม่เคยรู้จักไม่เคยอยู่ในความคิดมาก่อนครับ
คือไปเห็นตอนเด็กรู้สึกมันเปลี่ยนในความรู้สึกอ่ะ
มันก็ มันคือความคิดเล็ก เอ้ยเขาปีนเขาขึ้นคือมันคือความคิดไม่เคยเห็น
อืม
ก็คือยืนดูยืนเล่นะครับ แต่ว่าคือที่ว่าผมทำงานอยู่มันจะมีเจ้าเขาจะมีลานปีนเขาอยู่ข้างๆกัน
อ๋อ
ถึงก็เลยเห็นกันชีวิตกันที่ว่าเขาจะพาลูกค้าไปปีนมาได้เป็นเนี่ยครับไปเห็นก็
ครับ
หรือการสงสัยถึงก็ แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะได้ไปอยู่จุดตรงนั้นก็คือ มีคนบุคคลก็คือมาจับมือผมไปอยู่ในจุดตรงนั้นครับ ก็คือแบบคุณจะปีนเรียนปีนเข้าไหมอะไรประมาณนี้
อ๋อก็คือ
ครับ
พี่มีสนใจปั๊บจะมาถึงที่นี่อ่ะ พอสนใจแหละถึงที่นี่มีคนพาไปใช่ไหม
ครับ มีคนพาไปก็ชื่อผีพ้นนะครับ
ครับครับแรงนะเลยแรงเลยบอกได้เลยคือใครได้หรือคือเขาพาไปเบอร์
นะครับ ครับก็มีหลายๆคนครับหลายๆคนที่ <coughs> ที่แบบเขาอยากจะสอนให้เราได้ <coughs> ได้รู้กับกีฬาไอ้ตัวนี้ครับ
พี่มีอธิบายคำว่าปีนเขาในความรู้สึกของพี่มีใน
ใช่ ปีนเขาอ่ะ มันเป็นกีฬาที่มันเป็น <coughs> ความใช้ความพยายามตัวเองนะครับ
ครับ
เพื่อจะไปในจุดหมายหรือว่าของเราคือเป็น anchor ก็คือเป็นเส้นสิ้นสุดของเส้นเชือกครับ
ครับ ครับ
ครับในแต่ละเส้นทางให้ได้ครับ
ครับ
ก็คือว่าต้องใช้ความพยายามตัวเองหรือต้องใช้ความเข้าใจในการปีนพอกีฬาปีนหน้าผานี่มันต้องใช้ความ balance หรือในการเทคนิค แบบไล่ๆแบบที่ต้องเพื่อจะให้ตัวเองดันตัวเองขึ้นไปให้ถึงจุดหมายให้ได้
ครับ
ครับมันจะมีเลเวล
เออเออ
ครับมันจะมีเลเวล
อธิบายอะไรพวกนี้
เลเวลนี่คือมันจะมีแบบ มันจะมีหลายๆแบบของทั่วโลกนะครับแต่ของเรานี่ก็จะบอกง่ายๆเป็นเลข5เลข
ครับ
5A 5A บวก 5B 5B บวกอะไรประมาณนี้มันจะซอยก็คือความยากของแต่ละเส้นทาง
ความสูงเนี่ยความชันเนี่ย
ครับ ความยากของ move ครับที่ว่าเราต้องผ่าน move ตรงนั้นไปให้ได้เมื่อกับเส้นทางมันจะมี ประมาณเส้นประมาณนี้นะครับผมโชว์ให้เลย
ครับ ครับ
ซึ่งมันจะเวลาเราปีนซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็น move ที่ยากเลยคือยากคือว่ามันจะเป็นประมาณเลข5 5A คือ move ยากคือเราต้องเอาแค่นี้ขึ้นสูงสูง แค่สูงสูงปุ๊บพอเราผ่าน move นี้ไปปุ๊บทุกอย่างคือง่ายแล้ว ก็คือมันเป็นอ๋อ
อืม
move นี่คือเลข5เขาถ้าเป็นนักปีนเขาจะรู้เลเวล
อืม
ครับแต่ถ้าเป็นคนมือใหม่ก็โอเคคุณผ่านตรงนั้นไปได้แสดงว่าคุณก็แข็งแรงเหมือนกันเลยประมาณนี้คุณยังมีความพยายามต่อไปได้เลยประมาณนี้ครับ
ผมถามความรู้สึกครั้งแรกที่พี่มีได้สัมผัสกับความรู้สึกครั้งแรกเลยที่ได้สัมผัส
ปีน
ใน
หน้าผาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือพี่ปีนต้นไม้ได้มาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
มันแตกต่างกันทันทีในความรู้สึกพี่ต้นไม้กับฟ้า
มันก็ <coughs> balance กับแบบความแข็งแรงที่เราต้องแบบให้มันขึ้น แบบว่าเป็น balance ที่ให้เราขึ้นไปถึงจุดหมายก็เมื่อเราขึ้นเท้าก็เราต้องไปถึงจุดของมันให้ได้คือแบบการส่งตัวอะไรประมาณนั้นซึ่งมัน
แต่ว่ามันมี safety ใช่ไหมพี่
มี safety ครับก็คือของเรา safe
คือเหมือนคนที่เห็นข้างนอกนี่มันเฮ้ยมันน่ากลัวนะพี่มันไม่ได้อันตรายกัน
ใช่ครับแต่ว่าคุณเข้าไปในสัมผัสข้างในคือเรานึ่งคือเราไม่อยู่เราไม่ได้พาคุณพึ่งไปปีนเลยครับเราจะปล่อยเรียนรู้ก่อนทำโน่นนี่นั่นบอกความเข้าใจบอกเขาก่อนนะบอกเส้นทางว่าคุณปีนวันนี้วันนี้นะ safety วันนี้วันนี้คือเราจะบอกจะซ่อนก่อนในการปีนจริงครับ
อืม
ก็คืองานของเราคือจะบอกก่อนเมื่อหรือว่า <coughs> ในการลงเลยนี่เราจะให้เขาลองในความรู้สึกว่าโอเคคุณเวลาคุณลงแบบนี้นะคุณต้องแบบใช้ความรู้สึกแบบนี้นะค่าตึงๆมันนี้ค่ากว้างๆมันช่วยอะไรแบบนี้มันนี้
อืม
ประมาณนี้ครับสุดๆไม่ครับ
อืมก็คือที่พี่ทำอยู่ในนี้คือที่รายเล่ใช่ไหมครับ
ครับอยู่ที่ไรเล่
รายเล่
หาดไรเล่ก็คือไรเล่ก็จะมีหาดต้นไทรด้วยครับก็คือเป็นเทที่ ทุกปีนผาที่ทั่วโลกเขารู้จัก
เออเอออธิบายตรงนี้คือ
<laughs> มันเป็น <coughs> มันเป็นเทที่ ผมความคิดผมเพิ่งมาอยู่ที่ไรเล่ <coughs> 8 ปีนะครับ <coughs> 8 ปีนี่คือรวมในตอนนี้นะครับ
ครับ
มันความรู้สึกว่ากีฬาปีนหน้าผานี่คือทุกคนที่ <coughs> เขาแบบ เขารู้สึกว่ามันให้อะไรกลับเข้าไปกลับไปเพื่อให้เขาแบบ <coughs> คนเขาอยู่มาจากทั่วโลก
อ๋อคือเขามาแบบปีนใช่ไหมครับ
มาที่ไกลครับเพื่อเขาจะมาปีนเขาตั้งใจมาปีนอ่ะ ครับ
ก็คือติดอันดับเลยครับที่ต้นไทร
ใช่ครับติดอันดับต้นๆของโลกเลยครับ
มันมีชื่อเยอะไหมครับพาน
มันก็จะมีชื่อบอกแต่ละหน้าผาแต่ละวอแต่ละที่ครับมีทัวร์ของไรเลหรือตัวหาดต้นไทรด้วยครับ
อืม แต่ก็คือหนึ่งใน point เดียวนะปีนผาคืออย่างแบบอินด้วยหนึ่งคือวิวด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมวิวสวยมันจะเป็นวิวทะเล
ธรรมชาติ ใช่ครับ
ครับพอขึ้นเจอวิวทะเลซึ่งมันรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำความพยายามขึ้นไปจนถึงจุดหมายเสร็จแล้วซึ่งเราที่เราสิ่งที่เราได้รับคือเราได้เห็นวิวที่สวย ครับสวยสุดของไรเลเลยประมาณเนี้ย
อืม ครับอ๋อ
<coughs> ก็
ก็คือ พี่ทำมา8 ปีเลยไหมตอนนี้คือปีนผา
ครับ8 ปี
ก็คือ ใครที่สามารถ อยากแบบปีนอยากมาสัมผัสนี่สามารถติดต่อฟรีได้เหรอ
ได้ครับเลือกเป็นมันจะมีร้านหลายๆร้านอยู่ที่ไรเล่ด้วยครับก็ลองไปสอบถามก็แต่
อ๋อ
เรามีหลายๆไกด์ทำงานอยู่ในที่
ว่าแต่สมมติ
นั้นครับ
อยากให้พี่เป็นไกด์นี่สมมติมาติดเดียวกัน
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าคน ครับถ้าคนอยากจะ มาสัมผัสหรือจะไปให้ผมเป็นไกด์ให้ผมยินดีครับก็มาที่ ร้านไรเล่ Rock Climbing Shop เลยครับอยู่ฝั่งตะ หาดไรเล่ฝั่งตะวันตก
อ๋อ
ครับผมลองติดต่อได้อยู่
คือสามารถคนแต่ว่าไม่เป็นเลยสามารถไปได้ไหมพี่
ได้ครับยินดีเลยครับเรา
คือเห็นปั๊บ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะไม่เหมือนผมอันนี้ผมไม่รู้อะไรเลย
เอ่อ ครับทุกคนก็มีจุดสตาร์ทก็คือเริ่มต้นจากศูนย์กันอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็คือทุกอย่างคือเริ่มต้นศูนย์ครับเข้าใจไหมครับ
ครับ
ก็คือเรียนมีหนึ่งสองสามสี่ต่อไปก็คือเอาไปเริ่มก่อนก็คือทุกอย่างก็คือผมจะบอกหรือแนะนำให้ในการสตาร์ทหรือในการเริ่มต้นครับ
สมาธิสำคัญไหมพี่ในการบินเขา
สมาธิครับคุณก็คือเวลาคุณปีนขณะคุณปีนหน้าผาคุณจะไม่มีคุณไม่ได้ใช้ความคิดอะไรเลยนอกจากว่าคุณโฟกัสว่าคุณจะไปยังไง จับตรงไหนอะไรคือทำมันทำยังไงที่ว่าต้องไปให้ถึงจุดหมายให้ได้เราไม่ได้มาคิดว่าเออเผื่อนเรื่องอาหารหรือเรื่องจะไปนู่นตอนนี้นั้นมันเป็นกีฬาที่ต้องมีจุดโฟกัส
คือ
มีแบบโฟกัสครับ
ต้องใช้สมาธิใช่ไหมเพราะมันอันตรายกันนะเล็กถึง
สมาธิล้วนๆเลยครับ
ในความรู้สึกพี่ว่ามันอันตรายไหม
ความอันตรายอะครับมัน
แต่ผมรู้ว่ามันมี safety แหละแต่ว่ามันก็สามารถเกิดผิดพลาดข้อผิดพลาดได้ใช่ไหม
ใช่ครับ มีครับแต่ก็จะเป็นส่วนน้อยแต่ว่ามาปีนกับ คนที่มีประสบการณ์หรือเราอะไรแบบเนี้ยเราก็จะสอนก่อนให้แต่ถ้าว่าเข้ามาปีนกันเองโดยการแบบรู้กันเองอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรประมาณนั้นผมคิดว่าแบบนั้น
อืม ครับแต่ทางที่ดีคือต้องมีคนนำทางใช่ไหม
แต่ ครับ ใช่ครับถ้าคุณรู้จริงโอเคคุณปีนได้เลยครับเราก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรเราแชร์อยู่แล้ว
แต่คือทางเบียร์มีอุปกรณ์
ใช่ครับถ้าคุณโรในการ safety การพลัดการ lead การทำดีอะไรที่ว่า safe คุณทำได้เลยครับแต่ว่าถ้าว่าสมมติคุณไม่รู้จริงคุณมาผ่านไกลตามแต่ละร้านมาครับมันทำให้คุณได้ประสบการณ์ไหมหรือว่าอาจทำให้คุณรู้จัก เราที่ไรเล่มากขึ้นครับ
มันมีสิ่งอะไรที่ต้องห้ามบางปีในการปีนผาสิ่งที่คือห้ามเด็ดขาดห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ในการปีนมีแบบ
มีครับมีมันจะมีในแต่ละเส้นทางมันจะมี เป็นห่วงเหล็กอุปกรณ์ในการใช้ในการอุปกรณ์ของการ ก็เรียกว่า leader ก็คือพาเชือกขึ้นไปเซตก่อน
ครับ
ก็คือเราจะใช้เชือกเราจะใช้ตัวอุปกรณ์เกี่ยวขึ้นเชือกไปเรื่อยๆครับจนไปถึงข้างบนแล้วก็ลงมา
ครับ
มันจะมีแบบ lead ขึ้นเอาเชือกไปเซตไปเองครับที่ปีนเราจะคืออยู่ในเชือกที่เราต้อง safety ของเขา
ครับ
มันจะมีซองแบบนะครับ
ครับ
แล้วก็คือห้ามอย่าไปจับเชือกอะไรแบบเนี้ยปีนอย่าไปจับเชือกหรืออย่าไปจับห่วงเหล็กอะไรแบบเนี้ยครับไอ้จับแต่หินคือตกลงมาคือคุณก็ safe อยู่แล้ว
อืม
ครับแต่คุณไปจับอุปกรณ์อย่างอื่นมันเป็นห่วงเหล็กแล้วคุณจับปุ๊บแต่คุณดึงไม่ออกดึงเท้ากับแบบ มันจะพาตัวเองดึงขาดแต่เราจะบอกตลอดเวลาครับว่าคุณห้ามไปจับแบบโม่พันนี้เด็ดขาดเราจะบอกตลอดก็คือตกก็คือตกเลยครับ
ปล่อยไปเลยใช่ไหมแต่ต้อง
ครับปล่อยไปเลยครับก็คือ safe อยู่แล้วครับเราจะบอกอยู่ตลอดเวลาคือเรื่อง safety ตลอดเราจะ บอกเรื่อง safety ก่อนในเรื่องปีนเรื่องอะไรนี่คือเราก็จะมาเทคนิคกันทีที่ต่อไปครับต่อยอดให้ต่อไปเรื่อยๆครับตกแต่งไปเรื่อยๆต้นไทรจะเป็น
อ๋อ ปีนนะ
อีกสไตล์แบบว่าคนที่ปีนผาที่ชอบแบบปีนแบบแนวสไตล์ overhang แบบว่าความยากเลเวลที่ยาก เพิ่มขึ้นไปจาก เลเวลของไลเล่ไปแล้วครับอีกสไตล์คือเป็น overhang สำหรับคนที่ว่าเขาแข็งแรงจริงๆเขาระดับ
คนที่เขาชำนาญใช่ไหม
ครับคนระดับโลกที่เขาอยากจะมาปีนในสไตล์แบบพันนี้จริงๆอะไรประมาณนี้ครับเขาจะไปเจาะจงอยู่ที่ต้นไทรเลย climb หรือว่าจากแบบ slope
ความยากก็คือมันอยู่ที่รองหินที่เรา
การจับ ครับ
จับใช่ไหมครับ
เราหินที่เราจับใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้มันคือความยากอยู่นั่นนะใช่ไหมครับ
ใช่เลือก ใช่ครับเราหินจับเรือ balance ที่เราสามารถก็ให้ผ่านไปใน move ที่ว่าเขาสร้างในความยากตรงนั้นไปให้ได้ครับ ถ้าว่าเราผ่านโดยการไม่ตกนั่นคือเราเก็บแล้ว <coughs> เราเก็บเลเวลของเราแล้วคือว่าโอเคทางนี้เราสู้กับมันได้ เราเก็บแล้วครับแต่ถ้าว่าเราปีนปุ๊บเรายังตกอยู่เรายังไม่ผ่านนั่นคือเราต้องไปกลับไปถึงเราไปทำไม่ให้มันผ่านอะไรแบบนี้ครับ
แต่เมื่อไรมันขาดใจมันขาดใจ
ต้องไปเก็บ ใช่ครับเราต้องทำให้มันสำเร็จตลอดทำให้มันสำเร็จแต่พอเราสำเร็จถึงเราสามารถผ่านไปเรื่องอื่นได้เราผ่านไปอย่างอื่นได้หรือเลเวลอื่นได้
ตอนนี้พี่ปิ้นหยุดสมมติอาทิตย์หนึ่งพี่ปิ้นแต่กี่วันนี้ต้อง
<laughs> มีทุกวันเลย
ทุกวันเลยอ่ะ
ทุกวันผมลงไปทุกครั้งที่ลงไปครับไม่ใช่ว่าทุกวันนะคือทุกครั้งที่ลงไปไล่เล่บางวันก็อาจจะไม่มีแขกหรือว่าอาจจะมีวันหยุดเนี่ยก็คือว่าอาจจะได้พักผ่อนร่างกายอะไรประมาณนี้ครับแต่พอลงไปไล่เล่คือเราทำงานนะครับเราต้องปีนลีดก็คือเราก็ได้เราปีนอยู่แล้วครับ
อืม
พออยู่ไล่เล่ก็คือต้องเดินงานเราไม่มีรถลาอะไรเลยครับก็คือเดินอย่างเดียวก็คือทำเราติดตึงปีนบางทีก็อาจจะว่าโรตัวเองมันมีพลังเลือกก็อาจจะไป boulder ที่ผมส่งคลิปอัดคลิปอะไรเดี๋ยวไปส่งให้เขาได้เห็นอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับ
ได้เห็น
ก็คือ ถึงไม่มีลูกค้าเลยพี่กับปีนเป็นปกติเลยใช่ไหมคือชอบปีนอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ มันรู้สึกดีมันรู้สึกว่าเราแต่ละวันนะครับมันผมได้รับความรู้สึกว่าแต่ละวันพอเราได้ข้อมูลวันนี้เราได้ข้อมูลอะไรมาปุ๊บ มาเต็มหัวเราใช่ไหมพอเราไปเลยรู้สึกปีนพอปีนนึงมันรู้สึกว่ามันจะ delete ออกไปมันจะคือ
คือทุกสิ่งทุกอย่าง
ล้างอ อกไปซึ่งเราก็ไปรับข้อมูลใหม่ในวันข้างหน้าละ
ถึงลูกค้าส่วนมากหลักๆจะเป็นต่างชาติใช่ไหมพี่หรือว่าคนไทยมีมา
คนต่างชาติกับคนไทยร่วมกันมีหลายๆทีครับจะเข้ามาแต่ส่วนมากจะเป็นคนที่เขาเลือกที่จะเข้ามาทำมากกว่าครับ
อืม เหมือนหลังที่พาลูกค้าขึ้นไปเห็นใช่ไหมคือเขา แต่ถึงจุดบนปั๊บเราก็มีความสุขกันมาเวลาพาเขาไปถึงบนนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับพอเขาเห็นนึงเขาแบบเขาทำสำเร็จอ่ะ
อ๋อ
เราก็คือสำเร็จเหมือนกันเมื่อเราแบบเราเอางานให้เขาทำอะครับพอเขาทำสำเร็จเขาก็ดีใจเราก็คือเราดีใจกันว่าเขาทำสำเร็จเราก็สำเร็จเหมือนกันนะครับ
อืมใช่ครับ
ไปสัมผัสได้ครับผมยินดีต้อนรับครับผม
โอเค ครับ ครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่โอเคครับได้ครับ
ยินดีครับผมครับผมครับไว้เจอกันนะครับ
ได้โอเค
วางขาต่ำๆวางขาต่ำๆไว้คอด ไรเลฝั่งไรเลเวทนะครับ เป็นถ้ำค้างคาวอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ใครมาเที่ยวไรเลครับ หรือมาเที่ยวหาดต้นไทรฝั่งนี้นี่ครับ มาได้เลย นี่ครับแล้วก็มาเจอกับผมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันนะครับ มาเจอที่นี่ได้ผมพี่หมี Hippie Freedom เจอกัน ขอบคุณครับ